จิตใต้สำนึกเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มาพบกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของ อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องจิตใต้สำนึกมีพลังหรือมี เรียกว่าอำนาจมากกว่าสิ่งที่เราคิดนะครับ หลายๆท่านอาจจะเรียนมาแล้วหรือหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เรียนไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์เชื่อว่าท่านคงพอเข้าใจระดับเรื่องของจิตใต้สำนึกพอสมควรละไม่งั้นก็คงไม่มาตามอาจารย์เนาะครับที่จิตใต้สำนึกเนี่ยวันนี้อาจารย์จะพูดถึงว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีพลังมหาศาลมาก เอ่อในสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณยังไม่ได้เรียนเนาะคุณก็จะเข้าใจว่ามันคือยักษ์มันคือ ตัวตัวข้างในที่มันแสดงอำนาจได้เมื่อเวลามันมันมันตื่นขึ้นมาหรือมันปลุกมันขึ้นมาแล้วมันจะแสดง ศักยภาพขึ้นมาที่เรามักใช้คำว่าปลุกยักษ์หรือมีจินนี่อยู่กับตัวเราอันนั้นก็คือเพียงแค่ part หนึ่งของจิตใต้สำนึก นะครับอันนั้นคือความเป็นตัวตนของจิตใต้สำนึกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องนี้ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่ามันมีอีกเยอะวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดส่วนที่เหลือนอกเหนือจากยักษ์ในตัวคุณที่เราใช้กันว่าเนี่ยเรามียักษ์อยู่เราปลุกยักษ์อยู่ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงว่าไอ้ตัวจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนอกเหนือจากการที่เขาเป็นยักษ์แล้วเนี่ยเขายังมีศักยภาพด้านอื่นอีกเยอะมากเลยนะครับวันนี้เราจะได้มา เปิดหูเปิดตาหรือรับความรู้เพิ่มเติมจากคำว่าจิตใต้สำนึกกันหรือพลังจิตใต้สำนึกกันเนาะ จิตใต้สำนึกเวลาคุณได้ศึกษาลงไปมันจะมีเรื่องของ เราใช้คำว่าการเก็บข้อมูลเป็นฐานข้อมูลใหญ่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่มี database อ่ะมันเป็นฐานข้อมูลใหญ่เป็นเป็นขุมพลังของของตัวเราเองทุกคนจะมีขุมพลังในตัวเองก็คือจิตใต้สำนึกซึ่งนั่นแหละหนึ่งนั่นก็คือยักษ์ที่เราเข้าใจกันปลุกยักษ์ปลุกพลังนั่นแหละครับที่เราเวลาทำอะไรต้องปลุกขึ้นขึ้นมามันถึงจะสำเร็จและมีพลังนะทำงานไม่หามรุ่งหามค่ำหรือไม่เหน็ดไม่เหนื่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เธอหรือแบบสู่ความสำเร็จเนี่ยเราก็จะปลุกยักษ์กันแต่หน้าที่ หลักๆอีกเยอะที่จิตสำนึก มีหน้าที่อยู่ซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่รู้วันนี้อาจจะจะบอกเนาะอันดับแรกเช่นจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เป็นตัวรู้ตัวในด้วยคำว่าตัวรู้ตัวในคืออะไรครับท่านอาจารย์พ่อดอกเตอร์บุญเลิศสถิตสอนไว้ดีมากท่านบอกว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เขาเป็นตัวตนจริงๆของเราเป็นจิตวิญญาณของเราจริงๆเนี่ยอาจารย์พ่อท่านพูดแบบนี้นั่นหมายถึงว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันเป็นโซลจริงๆของเราแล้วมันเป็นตัวรู้ตัวในคือเขามีข้อมูลเยอะมากถ้าเราเชื่อในศาสนาก็คือข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียวแหละ มันจะบอกว่าไอ้ตัวจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นฐานข้อมูลใหญ่เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวรู้ก็คือบางอย่างเนี่ยจิตสำนึกแบบนี้ไม่รู้นะแต่จิตใต้สำนึกมีข้อมูลมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมายจิตใต้สำนึกมีความรู้ที่ซ่อนเร้นอยู่ ในตัวเขาเนี่ยมากมายแต่เราก็ ถ้าเราไม่รู้วิธีการ เชื่อมต่อหรือวิธีการสื่อสารกับเขาแล้วให้เขาส่งข้อความองค์ความรู้มาให้เนี่ยมันก็น่าเสียดายซึ่งหลายคนก็ยังไม่ทราบ จิตใต้สำนึกเราคือตัวองค์ความรู้ที่อยู่ข้างในตัวเราเอง เขารู้เยอะมากเขามี ทักษะเยอะมากเขามี know how knowledge เยอะมากเลยโดยที่จิตสำนึกแบบเนี้ยไม่สามารถมีได้เยอะมากนะครับคือตัวรู้เนี่ยครับที่อาจารย์พ่อดรบุญเลิศศิษย์บอกไว้ตัวในตัวในก็คือเปรียบเสมือนดวงจิตดวงวิญญาณของเราซึ่งซึ่ง มีเป็นพลังงานเป็นพลังงานที่สามารถ จะสว่าง จะแผ่วจะมอดหรือจะมีพลังไม่มีพลังก็เป็นตัวในเราเนี่ยครับที่ที่ที่อยู่ที่เรา ส่งข้อมูลไปหรือการกระทำของเราเนี่ยส่งผลกับเขาเนี่ยแหละครับนี่คือตัวในเนาะแล้วก็ยังมีอีกอะไรอีกสัญชาตญาณ จิตใต้สำนึกเป็นเรื่องของสัญชาตญาณการอยู่รอดของเราทั้งหมดครับจิตใต้สำนึกควบคุมระบบ อวัยวะของเราทั้งหมดควบคุมเรื่องอะไรครับการหายใจความดันนะครับเรื่องระบบทางเดินอาหารการย่อยการสืบพันธุ์ เรื่อง อวัยวะภายในนะครับตับไตไส้พุงม้ามปอดอะไรพวกนี้ครับเขาเขาดูแลตลอด นะครับทานไปหิวหิวต้องมีน้ำย่อยออกมาอะไรแบบนี้นี่คือหน้าที่ของจิตใต้สำนึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งจิตสำนึกแบบนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ สัญชาตญาณทั้งหมดอยู่ในระบบของจิตใต้สำนึก ดูแลเห็นไหมมีเพิ่มออกมาอีกแล้วตัวไอ้สัญชาตญาณเนี้ยมันเป็นเรื่องของการอยู่รอดด้วยเขาต้องให้คุณหายใจคุณหยุดหายใจก็ต้องตายใช่ไหมเขาทำหน้าที่ว่าต้องหายใจตลอดเวลาขณะคุณหลับเขายังต้องทำให้คุณหายใจเลยนี่คือคือหน้าที่ของสัญชาตญาณการอยู่รอดของจิตใต้สำนึกหรือบางทีเราก็ต้องอะไรครับสัญชาตญาณต่างๆเช่นเราจะมีเรียกว่า six sense เกิดอีกอันนึงคือเกิดลางสังหรณ์ นอกเหนือจากสัญชาตญาณการอยู่รอดแล้วมันจะมันจะมีอยู่ข้างๆกันเรื่องของสัญชาตญาณการอยู่รอดแล้วเนี่ยมันจะมีข้างๆก็คือเรื่องของ อ่าลางสังหรณ์คือเราเรียกว่า six sense บ่อยครั้งคุณคุณเคยเคยได้ยินว่าหรือตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามันรู้สึกว่าเขาไม่น่าไปเลยไปแล้วซวยเลยแบบนี้ไปแล้วแบบเจ็บตัวหรือกลัวจะมีอุบัติเหตุเป็นต้นอย่างเงี้ยแล้วพอเราไปแล้วก็เจอจริงๆ อันนี้ครับคือตัวจิตใต้สำนึกที่เขาขึ้นมาเตือนคุณว่าเฮ้ย ไม่ดีนะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปนะเฮ้ยไปสายหน่อยไหมอะไรเงี้ยมันมีบางอย่างที่ถ้าเราไปเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็จะมีปัญหาอะไรแบบนี้ครับไอตัวลางสังหรณ์เนี่ยที่เราใช้คำว่า six sense เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องของจิตใต้สำนึกด้วยเห็นไหมอันนี้ก็อีกหน้าที่หนึ่งนะเป็นหน้าที่ของลางสังหรณ์ด้วยต่อมาหน้าที่อะไรอีกมีหน้าที่ของเรื่องอ่าเป็นหมอ เป็นคลังแพทย์คลังยาให้กับเราครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยทำหน้าที่เหมือนคลังแพทย์คลังยาวงเล็บไม่ใช่ยาจริง มันเป็นเรื่องของสภาวะ มันเรื่องของพลังงานในจิตใต้สำนึก ซึ่งสามารถเยียวยาดูแลสุขภาพเราได้ บ่อยครั้งถ้าคุณศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกคุณจะทราบดีว่า หลายๆโรคและหลายอาการที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะ ที่ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะ เวลาคุณสื่อสารกับจิตใต้สำนึกคุณเป็น หรือคุณ เข้าใจกระบวนการของการ สั่งจิตใต้สำนึกเนี่ย สามารถช่วยอาการต่างๆได้เยอะมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าอาการ ความกลัวทั้งหมดที่ไม่มีเหตุผลของคุณนะครับ กลัวสารพัดชนิดเนี่ย จิตใต้สำนึกสามารถจัดการได้เขาเป็นคลังหมอให้เราการแพทย์ให้เรา เวลาคุณปวดหัว เวลาคุณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร อะไรแสดงอาการที่มันไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะ สภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ย เขาเป็นหมอให้คุณเลยนะ เขาเป็นยาให้คุณเลยนะ อาจารย์เนี่ยก็ผลลัพธ์จากไมเกรน แต่ก่อนอาจารย์ก็เป็นไมเกรนก่อนเรียนสมัยก่อน ปัจจุบันนี้สบายมาก จิตสำนึกดูแลอาจารย์เสร็จ ไม่เคยเป็นไมเกรนอีกเลยหลังจากที่ฝึกแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ดูแลเรื่องอะไรครับ เรื่องสุขภาพเรานะครับ ดูแลความเป็นอยู่เราดูแลว่าอะไรควรทานอะไรไม่ควรทาน สั่งได้หมดครับ ควบคุมน้ำหนักง่ายมากด้วยเห็นไหม สั่งให้ไม่กินอันนู้นก็ได้ สั่งให้ไม่กินอันนี้เพราะเราจะได้เข้าเหมือนเทรนเนอร์ให้เราก็ได้เห็นไหมฟิตเนสอะไรก็ได้หมดเลย ถ้าคุณสื่อสารเป็นเนี่ยเขาเป็นคลังแพทย์คลังยาให้คุณด้วย ดูแลสุขภาพอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวล่ะ ต้องไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคเนาะ ฝากไว้นะ อะไรอีกล่ะ นอกจากคลังแพทย์คลังยา คลังสมบัติก็ได้ คลังสมบัติคืออะไร คือเขาอะ เขารู้จักคำว่ามั่งคั่งร่ำรวยนะ แต่เขาไม่รู้จักตัวเลขหรอกครับว่าอะไรรวยคือจนเนาะ แต่เขารู้ว่ารวยกับจนแต่เขาเขาเขาจำแค่นี้เขาสื่อแบบนี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าไอ้หนึ่งบาทรวย ไอ้หนึ่งบาทเงินน้อย ร้อยบาทเงินเยอะเนาะ รวยคือรวย นี่คือฐานจิตใต้สำนึกแบบนี้ เพราะนั้นเขาคือคลังสมบัติของของคุณ วันนี้ถ้าคุณสื่อสารกับเขาเป็น คุณจะให้เขาเป็นคลังสมบัติแบบไหน คลังสมบัติที่ไปเปิดหีบมาแล้ว เงินทองเต็มสมบัติไหม เต็มหีบไหม หรือเปิดมาแบบไม่มีตังค์เลย เนี่ยครับ นี่เขาเป็นคลังเก็บสมบัติให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณทำให้มันเกิดในระดับจิตใต้สำนึกได้ ข้างนอกคุณรวยมาก และรวยแบบโอ้โหมหาศาล อาจจะไม่ได้พูดถึงว่าแค่เงินทองนะ บางทีมันเป็นเรื่องของอะไรครับ รวยความสุข เห็นไหม รวยสุขภาพก็ได้ อาจจะมี อาจจะเงินทองด้วยก็ได้ คือเขาเป็นคลังสมบัติละกัน เอาเป็นว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่ความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณ และมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณด้วยนะ ต่อมาคลังปัญญา เขาก็คือคลังปัญญาให้คุณด้วย เขาจะมีองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย เวลาคุณเรียนอะไรก็ตามเข้าไปเนี่ย แล้วคุณ มีวิธีการสื่อสาร เก็บข้อมูลได้ได้เป็นถ้าคุณเรียนการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ ความรู้ทุกชนิดจะไม่ลืมไปจากคุณความรู้ทุกชนิดจะถูกเก็บเข้าไปในคลังปัญญาของจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเรียนมาทั้งหมดถ้าคุณเรียนแบบจิตใต้สำนึกคุณจะไม่มีวันลืมเลย แต่ถ้าคุณเรียนแบบท่องจำแบบจิตสำนึกแบบความจำระยะสั้น พวกเราลืมบ่อยไหมลืมไอ้นู่นลืมนี่ลืมวิชานู้นลืมวิชานี้แน่นอนเพราะว่าเราเราไม่มีการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกแต่เมื่อไรก็ตามถ้าคุณฝึกนะครับการสื่อสารแบบนี้มันจะลึกมากและมันจะเขาจะเก็บ เป็นคลังปัญญาให้กับคุณและคุณจะนำมาใช้โดยไม่รู้ตัวในขณะที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะครับไอ้คลังปัญญาเนี่ยมันจะขึ้นมาส่งองค์ความรู้ให้คุณส่งทักษะส่ง skill ให้คุณในช่วงที่คุณแบบสบายๆคุณก็จะมีความรู้ออกมาจากหัวคุณก็จะมีความรู้ออกมาจากการกระทำของคุณหรือทักษะต่างๆอันนี้คือคลังปัญญาเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่จิตสำนึก ทำหน้าที่อีกเยอะแยะมากมากนะครับมีอีกถ้ามันในเชิงลึกจิตใต้สำนึกสามารถเก็บข้อมูลเขาเรียกว่าแบบข้ามภพข้ามชาติได้เลย เนาะข้อมูลใหญ่มากนะครับแต่จิตสำนึกเนี่ยเก็บไม่ได้พอเราตายไปก็ปิดจ็อบจบไปแล้วจิตสำนึกเนาะแต่ไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยอาจารย์พ่อท่านบอกว่ามันเป็นฐานข้อมูลใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกเป็นพลังงาน เพราะฉะนั้นเขาสามารถเก็บข้ามภพภูมิข้ามภพข้ามชาติด้วยในความเชื่อของทางเรื่องของกึ่งศาสนานิดๆสิ่งที่คุณเป็นบางครั้งในในในโลกปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบนี้หรือมีชีวิตแบบนี้มีคู่ครองแบบนี้หรือมีเขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติเยอะแบบนี้ หรือความสามารถพิเศษในการวาดรูปร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่บางครั้งนะครับบางครั้งเกิดจากข้อมูล ไอ้ตัวรู้ตัวในเหล่านี้แหละเก็บมาจากข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะครับมันจึงส่งผลให้คุณสามารถบางทีคุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเรียนมาก่อนแต่แบบสุดยอดมากเลยคุณคงเคยเห็นว่าบางคนก็ร้องเพลงเพราะมาก แม้ไม่ได้เรียนร้องเพลง บางคนเด็กๆก็วาดรูปสวยแล้วโดยที่ยังไม่เคยเรียนศิลปะมาเลยซึ่งอันนี้แหละคือข้อมูลที่เขาเก็บ ข้ามภพข้ามชาติมาหรือของเก่าเราใช้คำว่าของเก่าบ่อยอันนี้แหละครับ จิตใต้สำนึกของเขามีอยู่ข้างในและเขานำออกมาให้คุณ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตเนาะถ้าคุณสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของคุณเป็นถ้าคุณรู้กระบวนการที่ถูกต้องในการเปิดประตูจิตสำนึกออกเพื่อให้จิตใต้สำนึกขึ้นมาสื่อสารแล้วก็พูดคุยแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปแล้วก็สั่งลงไป นะครับสิ่งเหล่านี้เขาจะกลายเป็นตัวรู้ตัวในเป็นยักษ์เป็นคลังสมองคลังปัญญาคลังสมบัติเป็นคลังแพทย์คลังยาให้กับคุณและทำให้คุณ ออกแบบชีวิตได้ทำให้คุณมีศักยภาพพัฒนาศักยภาพชีวิตอย่างมหัศจรรย์มากเลยอาจารย์ก็ขอฝากไว้สำหรับนี่แหละครับหน้าที่ของจิตใต้สำนึกที่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้แม้แต่คุณก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ก็จะบอกไว้ว่ามันยิ่งใหญ่มหาศาลและมันมหัศจรรย์มากกับพลังจิตใต้สำนึกในตัวคุณแล้วเราพบกันคราวหน้ากับองค์ความรู้ดีๆกับศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึกกับอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์อย่าลืมติดตามอาจารย์ในช่อง YouTube และ Facebook ของอาจารย์และเราพบกันคราวหน้ากับองค์ความรู้ ดีๆ แล้วเราพบกันครับ สวัสดีครับ